สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกัน คลิปนี้ช่วงแรกจะมาคุยถึงควันหลงศึกฟุตบอล AFC Champions League กันหน่อยครับ ในเกมที่เชียงราย เอาชนะแทมปิเนสโลเวอร์ทีมจากสิงคโปร์ไปด้วยสกอร์1-0นะครับ ประเดิม 3 แต้มแรกในศึกฟุตบอล AFC Champions League ในปีนี้ได้สำเร็จนะ เรียกได้ว่าเชียงรายใน AFC Champions League ปีนี้เนี่ยเปิดหัวค่อนข้างสวยนะครับ เกมแรกเนี่ยสู้กับชุนบุกได้สูสี เกมที่ 2 ได้ 3 แต้ม บอกเลยนะครับเกมที่เชียงรายเอาชนะแทมปิเนสเนี่ยเป็นเกมที่สูสีมากๆ มีโอกาสทำประตูด้วยกันทั้งคู่ แต่เชียงรายเนี่ยคมกว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายจริงๆนะครับสำหรับเชียงราย เพราะแทมปิเนสเขาเตรียมตัวมาดีเกมรับถือว่าแน่นเหมือนกัน และมีช่วงหนึ่งทำได้ดีกว่าเชียงรายด้วย แต่พอเชียงรายเนี่ยส่งบรรดาผู้เล่นตัวหลักอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาศิวกร โชติพัฒน์พุ่มแก้วลงมาในเกมดีขึ้นชัดเจนนะครับ โดยสถิติหลังเกมเนี่ยออกมาดังต่อไปนี้ครับ โอกาสยิงเชียงราย 13 ครั้ง แทมปิเนส 12 ครั้ง การครองบอลเนี่ยแทมปิเนส 54.2% ส่วนเชียงราย 45.8% เรียกได้ว่าสูสีกันสุดๆนะครับ แต่เกมนี้ผมขอชมเชียงรายในเรื่องนี้คือพวกเขาสู้มากๆ วิ่งกันเยอะพอสมควร คือต้องการเป็นผู้ชนะชัดเจนนะครับ พวกเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ 3 แต้มกับทีมอาเซียนด้วยกันคงโดนวิจารณ์ และโอกาสเข้ารอบต่อไปยากมากๆ ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีความตั้งใจที่จะชนะในที่สุดก็ทำได้นะครับ แล้วก็มีข้อดีอีกหนึ่งอย่างของเชียงรายในเกมนี้นะครับ ก็คือแนวรุกนักเตะไทยเนี่ยแบกนักเตะต่างชาติ เห็นได้ชัดวันนี้นักเตะบราซิลของเชียงรายเนี่ยฟอร์มการเล่น drop ไปมากๆนะครับและนี่เหนื่อยนะ ส่วนฟิลิปเป้ได้แต่ขยันแต่อย่างอื่นไม่ค่อยได้นะครับ ขณะที่นักเตะไทยในเกมรุกเชียงรายเนี่ยโอเคมากๆนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยพอร่างกายของเขากลับมาฟิตเขายังคงมีพิษสงเกือบยิงได้ แต่เสียดายเนี่ยบอลไปชนเสานะครับ ส่วนศิวกร timing การเล่นฟุตบอลโอเค แล้วก็เป็นคนยิงประตูชัยด้วย ขณะที่แนวรับเชียงรายก็โอเคนะครับบรินเนอร์สลาวุธอินแป้น แล้วก็ธนศักดิ์ศรีสายรวมถึงอภิรักษ์วรวงศ์นะ ซึ่งเชียงรายเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าระบบทีมสำคัญแค่ไหนกับฟุตบอลสมัยนี้นะครับ ในวันที่นักเตะต่างชาติช่วยทีมได้ไม่เยอะ ยังมีระบบช่วยเอาไว้ และเชียงรายต้องบอกว่าแนวทางการทำทีมของเขาโอเคนะครับ เขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แล้วก็ยึดกับระบบวิธีการเล่น และชุดนี้ก็เล่นกันมานานนะครับทำให้มีความเข้าใจเกมกันสูงมากๆ รวมไปถึงประสบการณ์ในฟุตบอลเอเชียของเขาก็พอมีพอที่จะสู้กับทีมอื่นได้สนุกนะครับชัยชนะเกมนี้แบบ clean sheet สำคัญจริงๆ ถึงใครจะบอกว่าชนะอาเซียน แต่ผมบอกเลยว่าตอนนี้วงการฟุตบอลไทยนะครับ เจออาเซียนไม่ใช่งานง่ายอีกต่อไปแล้ว การเก็บ 3 แต้มเป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก โดยเชียงรายนั้นต่อไปนะครับ พวกเขาจะเจอบทพิสูจน์สำคัญ คือการเจอกับกัมบะโอซาก้าทีมแกร่งจากเจลีกนะครับ ถึงแม้ว่าผลงานในเจลีกของกัมบะจะไม่ค่อยดีอยู่ท้ายตารางแต่มาตรฐานฟุตบอลเจลีกเหนือกว่าฟุตบอลไทยเยอะมากๆกัมบะโอซาก้าทีมนี้นะครับมีนักเตะดีๆเพียบทั้งอุซามิอดีตนักเตะบาเยิร์นแพทริกคนนี้ก็ยิงประตูอย่างต่อเนื่องและเป็นต่างชาติระดับท็อปของฟุตบอลเจลีกรวมไปถึงเกงโชจิอันนี้ก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นที่เคยไปเล่นฟุตบอล ยุโรปมาแล้วนะครับแล้วก็มีอีกหลายคนเลยทั้งฮิเดกุชิแล้วก็โอ้โหเพียบอะนักเตะกัมบะอันตรายทุกคนนะครับแต่ฟุตบอล 90 นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้เตรียมทีมดีๆแล้วก็สู้ให้สุดใจผมว่าเชียงรายก็ลุ้นสู้ได้สนุกนะครับแล้วก็หากจะหวังเข้ารอบต่อไปเนี่ยต้องมีแต้มกับกัมบะโอซาก้าให้ได้โดยเกมนัดนี้นะครับจะแข่งขันในวันที่ 1 กรกฎาคมนะแฟนเชียงรายก็เอาใจช่วยกันนะครับผมว่า AFC Champions League ครั้งนี้ของเชียงรายอย่างที่บิ๊กฮั่นบอกเขาไม่ได้มาหาประสบการณ์แล้วแต่มาเพื่อผลงานที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ลุ้นสนุกกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาแน่นอนเจอกัมบะ2นัดต่อจากนี้คือเกมชี้วัดอย่างแท้จริงนะครับถ้าเชียงรายเก็บแต้มได้โอกาสเข้ารอบต่อไปก็มีนะครับก็รอติดตามแล้วกันสำหรับเชียงรายกับการลงเล่นฟุตบอล AFC Champions League นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่พอจะทำให้แฟนบอลชาวไทยยิ้มได้กับฟอร์มการเล่นหน่อยครับ จากนั้นขยับไปพูดถึงอีกหนึ่งทีมตัวแทนจากไทยในฟุตบอล AFC Champions League นะครับที่ลงสนามในวันเดียวกับเชียงรายก็คือราชบุรีมิตรผลนะครับที่ลงเล่นในนัดที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มก็พ่ายแพ้ให้กับนาโกย่าแกรมปัสทีมแกร่งจากเจลีกไปด้วยสกอร์0-4นะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ราชบุรีแพ้ทุกกระบวนท่านะครับสถิติบอกชัดเจนนาโกย่ามีโอกาสยิงราชบุรีถึง 29 ครั้งคือเขาสร้างสรรค์โอกาสเยอะมากๆนะครับและยิงตรงกรอบไปถึง 12 ครั้งแสดงเห็นว่ามาตรฐานฟุตบอลเจลีกเนี่ยสูงจริงๆคือในฟุตบอลเจลีกเนี่ยนาโกย่ากว่าจะหาโอกาสยิงได้แต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างยากเพราะเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรับเป็นหลักแต่พอมาเล่นในฟุตบอล เวที AFC Champions League เนี่ยเจอทีมที่มาตรฐานต่ำกว่านะครับ พวกเขาก็สามารถที่จะโชว์ให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งนะครับ หาโอกาสยิงต่อเกมถึง 29 ครั้งเนี่ยถือว่าเยอะมากๆขณะที่ราชบุรีครับโอกาสยิง 4 ครั้งเข้ากรอบ 1 ครั้งส่วนการครองบอลเนี่ยนาโกย่าครองไป 59.5% นะครับส่วนราชบุรี 40.5% ต้องยอมรับว่าราชบุรีกับมาตรฐานเอเชียเนี่ยพวกเขายังต้องเรียนรู้อีกมากมายจริงๆนะครับเพราะนี่คือฟุตบอล AFC Champions League ครั้งแรกของราชบุรีแล้วก็ครั้งแรกสำหรับนักเตะในทีมราชบุรีหลายคนมากๆซึ่งครั้งแรกเนี่ยมันยากเสมอนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานฟุตบอลที่ราชบุรีไม่เคยเจอแต่ผมมองว่าการที่ราชบุรีได้มาเล่นรายการนี้ได้มาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยไม่มีอะไรเสียหายนะครับถึงแม้จะแพ้ในมุมมองของสโมสรราชบุรีเองเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรไปเยอะแยะมากมายนะครับทั้งนักเตะแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชเพื่อที่จะนำมาปรับใช้กับฟุตบอลไทยลีกแล้วก็เพื่อพัฒนาสโมสรต่อไป มันทำให้เขารู้ว่าฟุตบอลเอเชียนั้นมาตรฐานสูงแค่ไหนเพราะฉะนั้นการวางแผนเตรียมทีมต่างๆเนี่ยมันต้องมากกว่าฟุตบอลไทยลีกนะครับอันนี้เป็นบทเรียนที่ล้ำค่าของราชบุรีอย่างชัดเจนนะหลังจากนี้นะครับเชื่อว่าราชบุรีเนี่ยพวกเขาก็ยังคงพยายามและสู้อย่างเต็มที่แหละเชื่อว่าสเต็ปแรกที่เขามองตรงเนี้ยก็คือมองไปถึงการทำประตูแรกในฟุตบอลเอเชียให้ได้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาหวังแต้มแรกนะครับซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะยากแต่มันยังเหลือโปรแกรมให้สู้ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับแฟนคลับราชบุรีก็ส่งกำลังใจช่วยกำลังใจเชียร์ทีมเยอะๆแล้วกันนะครับต้องบอกว่ามาตรฐานเอเชียสำหรับราชบุรีเขายังต้องเรียนรู้เยอะมากๆจริงๆแต่ถ้ามองในแง่ดีนะครับอย่างน้อยการมาเล่นฟุตบอลเอเชียครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เขาได้เรียนรู้และนำไปต่อยอดกับการเล่นฟุตบอลไทยลีกนะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ผมนำมาฝากแฟนฟุตบอลกันก็คือเวลาผมลงเรื่อง 11 ตัวจริงราชบุรีลงแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ในแต่ละเกมเนี่ยหลายคนนะครับก็จะเข้ามาถามว่า โตโน่ลงไหมทำไมโตโน่ไม่ลงสนามทำไมโตโน่ไม่มีชื่อนะครับก็อย่างที่ทราบว่าราชบุรีเนี่ยคว้าตัวโตโน่มาเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพ 6 เดือนด้วยกันแล้วก็ส่งชื่อเล่นฟุตบอล AFC Champions League แต่ถึงตอนนี้โตโน่ยังไม่ได้ลงสนามแล้วก็ชื่อในแต่ละเกมก็ไม่ได้ถูกส่งเป็นตัวสำรองหรือเป็นตัวจริงนะครับซึ่งผมมีเรื่องนี้มาฝากแฟนบอลกันว่าทำไมโตโน่ถึงยังไม่มีชื่อและจะได้ลงไหมในอนาคตกับเกมที่เหลือนะครับเรื่องนี้เป็นทางโค้ชเสก เสกสรรสิริพงศ์นะครับกุนซือของทีมราชบุรีที่เขาทำงานร่วมกับโค้ชเจี๊ยบนะได้เผยถึงเรื่องของโตโน่ซึ่งโค้ชเสกก็พูดตามตรงนะครับ เขาบอกว่าก็น่าจะเป็นไปตามลำดับหมายถึงว่าจะมีนักฟุตบอลจำนวนหนึ่งซึ่งนักฟุตบอลเหล่านั้นจะได้สิทธิ์ในการลงเล่นก่อนเมื่อนักฟุตบอลเหล่านั้นได้ลงเล่นครบแล้วก็จะเป็นคิวของโตโน่ เขาบอกว่าโตโน่เป็นนักฟุตบอลที่ฝีมือใช้ได้แต่การที่เขาเข้ามาฝึกซ้อมกับทีมและด้วยอายุอานามที่34 ปีเรื่องของความฟิตอาจจะยังไม่ถึงระดับอาชีพซึ่งพอมาถึงในระดับเอเชียจะเป็นเรื่องยากสำหรับโตโน่อย่างมาก และเขาก็บอกอีกว่าตัวของโตโน่เองเนี่ยเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงซึ่งเขาต้องระวังมากกว่าก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บเพราะถ้าบาดเจ็บขึ้นมางานหลักของเขาก็อาจจะเสี่ยงตรงนี้ทางทีมก็ต้องให้ความเป็นห่วงของเขาในระดับหนึ่งด้วยซึ่งโค้ชเสกกล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าโดยโตโน่เขาอาจจะเล่นในแมตช์ฟุตบอลถ้วยเจอกับทีมในระดับไทยลีก 3 ก็เป็นไปได้ในอนาคตแต่ฟุตบอล AFC Champions League เขาต้องว่ากันไปตามความจริงอันนี้เป็นโค้ชเสกกล่าวทิ้งท้ายนะครับถ้าพูดแบบนี้เนี่ยโอกาสของโตโน่ที่จะได้ลงเล่นฟุตบอล AFC Champions League คงเป็นเรื่องยากจริงๆนะครับอันนี้ ก็ต้องยอมรับนะว่าพี่โตโน่เขาเพิ่งมาฝึกซ้อมการเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับทีมราชบุรีได้ 1-2 เดือนนะครับกับการที่จะมาเล่นฟุตบอลเอเชียเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องยากจริงๆอ่ะก็ชัดเจนแล้วนะครับเรื่องของโตโน่เพราะมีคนถามผมเข้ามาเยอะมากๆในฟุตบอลเอเชียครั้งนี้แต่ผมก็ยังเชื่อนะครับว่ายากที่จะได้เห็นพี่โตโน่ลงเล่นในฟุตบอล AFC Champions League หรือไม่แน่ในเกมสุดท้ายอาจจะมีชื่อหรือในเกมต่อไปก็เป็นไปได้นะครับก็อยู่ที่ทางทีมราชบุรีแต่สำหรับฟุตบอลถ้วยของเมืองไทยหรือฟุตบอลไทยลีกเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะถ้าถึงตอนนั้นพี่โตโน่เขายังอยู่กับทีมราชบุรีอยู่นะอ่ะก็ติดตามนี่ก็เป็นเรื่องราวที่มาฝากกันนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของราชบุรีนะครับจะแข่งขันในวันที่ 1 กรกฎาคมโดยจะพบกับนาโกย่าแกรมปัสเวลา 3 ทุ่มนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแฟนบอลราชบุรีก็ติดตามและส่งกำลังใจเชียร์กันนะครับพวกเขาก็สู้เต็มที่อยู่แล้วสู้เท่าที่สู้แหละเพราะว่าต้องยอมแล้วว่ามาตรฐานเขายังห่างกับระดับเอเชียห่างกับทีมในกลุ่มเยอะมากๆนะครับก็เรียนรู้เอาประสบการณ์แล้วกันสำหรับราชบุรีในการเล่นฟุตบอล AFC Champions League ครั้งนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ 50,000 ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ